สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาศปรียาสุวรรณธารารัตน์ในสารคดีสลากสรรสร้างเพื่อสังคมเหมือนเช่นเคยค่ะ เนื่องในโอกาสการออกรางวัลสลากสัญจรที่จังหวัดบึงกาฬสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำโดยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมด้วยคณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงร่วมกิจกรรม CSR ในพื้นที่จังหวัดหนองคายตามรายละเอียดดังนี้ค่ะ เมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 คณะผู้บริหารและทีมงาน GLO ได้เดินทางไปที่โรงเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งที่ 75 อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เพื่อร่วมทำกิจกรรมมอบอาหารกลางวัน อาหารว่างเครื่องดื่ม รวมถึงมอบกระเป๋าเป้ GLO ให้กับนักเรียน โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนและตัวแทนเด็กนักเรียนในการรับมอบค่ะ นอกจากนี้คณะผู้บริหารและทีมงาน GLO ได้เยี่ยมชมสถานศึกษา รวมถึงพูดคุยกับคณะครูและนักเรียนอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะครับโรงเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งที่ 75 ต้องขอขอบคุณนะครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้มามอบอาหารกลางวันให้กับลูกๆนักเรียนและมอบถุงแบ่งปันสุขให้กับลูกๆนักเรียนนะครับที่ผ่านมาโรงเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งได้รับการสนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์และก็ในเร็วๆนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนเครื่องเล่นสนามเด็กเล่นนะครับต้องขอขอบพระคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนทุกๆอย่างนะครับโรงเรียนสำนักงานสลากกินแบ่งไม่ว่าจะเป็นด้าน การศึกษาและก็ทุกๆด้านครับขอขอบคุณครับ